ไป ปิดเพลงแป๊บนึงได้ไหม
ไม่
คุณเคยคิดถึงบรรยากาศเก่าๆไหม อันนี้ผมถามผมถามจริงๆบรรยากาศออฟฟิศที่ที่คุณเคยไปนั่งทำงานแล้วผมไปนั่งหยอกคุณไปนั่งนอนทั้งโต๊ะคุณนะ
ออฟฟิศเหรอ ที่ไปนั่งกวนผมเหรอ
ใช่ คิดถึงไหม
ก็คิดถึงบรรยากาศทำงานนะ
คิดถึงใช่ไหม
แต่ไม่ได้คิด
โอเค จัดให้ จัดให
ไม่ได้ให้คุณมานั่งกวนไงไม่ได้ให้คุณมานั่งกวน
้ อืม
เอ้ยมันสิฮัก
เอาคิด
โตเตะดินี่
คุณบอกว่าคุณคิดถึงไง
คิดถึงที่ผมนั่งทำงานไม่
เอาเฮ้ยขอบคุณครับ
ไม่ได้คิดถึงที่คุณมานั่งกวนผมโอ้ย
อ่าทำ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 
ไม่ได้
คิดถึงหรือไม่คิดถึง
คิดถึงบรรยากาศที่ผมทำงาน
เอา
แต่โอ้ย
ชอบจังเลย
ไป
มีความสุขเว้ย
ไป
โอ้ย
เอาไปไปขึ้นไปขึ้น
อันนี้มันขึ้นเครื่องได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ไป
ครับแม่
ถ้าแกพูดไม่ค่อยชัดอีกแล้ว
อ๋อทำไม
พี่สิงห์จะให้ไปเรียนร้องเพลงแบบจริงจัง
จริงจริงจัง
อืม
ใช่
อืม
ใช่หนูรู้แล้วแม่
นั่นเห็นไหม เอาใหม่สิ
ใช่หนูรู้แล้วแม่